โอกาสที่หลุดลอย เด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษากรมส่งเสริมการเรียนรู้ ท่ามกลางความหวังและความฝันของสังคมยังมีเด็กและเยาวชนกลุ่มหนึ่งที่ต้องเผชิญกับความท้าทายอันหนักหน่วงพวกเขาคือผู้ที่หลุดออกจากระบบการศึกษา จากข้อมูลกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเด็กออกกลางคันประมาณ หนึ่งล้านสองหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบสี่ คนซึ่งในอดีตที่ผ่านมาจะมีเด็กออกกลางคันปีละกว่า ห้าแสน คนถือว่าเพิ่มขึ้นอย่างเท่าตัว และส่วนใหญ่เด็กจะออกกลางคันในช่วงรอยต่อระหว่างมัธยมต้นไปสู่มัธยมปลาย นโยบายด้านการศึกษากระทรวงศึกษาธิการเร่งส่งเสริมและผลักดันให้เกิดการพัฒนาคนไทยทุกช่วงวัยอย่างเต็มกำลังและความสามารถ เฟ้นหาและช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดจากระบบการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปลายพระยาได้ขับเคลื่อนนโยบายโดยการจัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกับโรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในเขตอำเภอปลายพระยาจำนวน สิบแปด โรงเรียนด้วยความร่วมมือด้านการส่งต่อนักเรียนที่อยู่ในการศึกษาภาคบังคับ ข้อมูลเด็กและเยาวชนอายุ หกถึงสิบแปด ปีที่หลุดออกจากระบบการศึกษากรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ จากข้อมูลเด็กและเยาวชนอายุ หกถึงสิบแปด ปีที่หลุดออกจากระบบการศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปลายพระยาจำนวน หนึ่งร้อยสาม คนมีตัวตน หกสิบเจ็ด คน และไม่พบตัวตน สามสิบหก คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปลายพระยาลงพื้นที่สำรวจเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาอายุ หกถึงสิบแปด ปี โดยมีเป้าหมายทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม คนสำรวจแล้ว หนึ่งร้อยสาม คนคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปลายพระยาลงพื้นที่ติดตามเด็กและเยาวชนอายุ หกถึงสิบแปด ปีที่หลุดออกจากระบบการศึกษาในอำเภอปลายพระยาทั้ง สี่ ตำบล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปลายพระยา ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาเหล่านี้และมุ่งมั่นที่จะมอบโอกาสทางการศึกษาอีกครั้งให้กับเด็กและเยาวชนกลุ่มนี้ด้วยความเชื่อมั่นว่า ทุกคนมีศักยภาพที่จะเติบโตและเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ การแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาไม่ใช่หน้าที่ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของสังคมเราทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโอกาสและอนาคตที่ดีให้กับพวกเขาได้